สูงเนินบ้านฉันนะครับ อยู่ที่บ้านโนนตะโกหมู่ 6 ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มาดูการเรียนการสอนนอกสถานที่สถานที่จริงใช่ไหมเขาเรียกปราชญ์ชาวบ้านใช่ไหม
ครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ของอันนี้ก็หมู่ 6บ้านโนนตะโกนะครับผมก็
ผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ถือว่าเป็นปราชญ์นะครับมาสอน อันนี้ไม่ใช่สอนสอนครูด้วย
สอนครูสอนนักเรียนด้วยใช่ไหม
นักเรียน
วันนี้ผู้ใหญ่สอนทำอะไรครับวันนี้
อันนี้จะสอนทำนะครับที่ใส่ขนมเบรกเนาะขนมเบรกดีก็ DIY พวกก็จะใส่พวกฉลอมพวกอะไรเนี่ย
เหมือนการเขาเรียกว่าส่งเสริมให้เด็กๆได้ถึงวัฒนธรรมไทยไหมอันนี้วัฒนธรรมไทยเนาะ
ครับ
การจักสานเนี่ย ต่อยอดอาชีพได้ใช่ไหมผู้ใหญ่ ดีไหมตอนนี้มันดีมากนะสำหรับการจักสานที่เราออกงานต่าง
ได้ครับ ก็ดีมากครับดีก็จากสารตัวนี้มันไม่มีหาคนที่จะมาสืบสารสารต่อยากนะครับ ที่จะมาทำภูมิปัญญาอยู่ตรงจากสารอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็ผมก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กนะครับ ก็หลาย ๆ กลุ่มนะครับที่เข้ามานะครับ ก็ไม่ได้ห่วงวิชานะครับ ก็มีนักศึกษา มหาลัยต่างๆนะครับ ที่เข้ามานะครับขอความรู้ครับก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้นะครับอันนี้ก็วันนี้ก็จะมาสอนทำ DIY ทำที่ใส่ขนม
ๆ ถือว่ายากไหมผู้ใหญ่สำหรับ
อันนี้ก็
คนที่ไม่เป็นเลย
ถือว่าถ้าคนทำไม่เป็นก็ถือว่ายากเนาะถ้าทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่เราตั้งใจต้องมีใจรักที่จะทำ
ต้องตั้งใจแบบคุณครูใช่ไหมก้มทำอย่างเดียวเลย
นะครับ ต้องทำต้องตั้งใจ
เด็กๆนะครับ
มันเป็น
อันนี้เรา
ภูมิปัญญา
เราใช้เวลาส่วนไหนของผู้ใหญ่ที่เราทำงานจักสานตอนนี้
อันนี้คนดีทางคุณครูประสานเข้ามานะครับผู้ใหญ่ก็เจียบเวลาที่เวลามีเวลาว่างมาก็มาสอนถ้าต้องติดต่อมาก่อนนะครับ ติดต่อมา
ปกติผู้ใหญ่ก็นอกจากราชการก็ทำไร่ทำนา
หลายอย่างครับ
ทำไร่ทำนา
ก็ไม่มีเวลาจะทำแล้วนะครับ
ประธาน
ก็ประปาดูแลประปาทั้งตำบลทั้งหมู่บ้าน
กองทุนแม่ด้วย
ครับ ทุกอย่างนะครับ
แม่นี่เป็นของอำเภอเลยใช่ไหม
เป็นหมู่เป็น
ประธาน
ผมเป็นประธานระดับอำเภออยู่นะครับประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นผลผลิตที่ถือว่าเป็นเขาว่าขึ้นหน้าขึ้นตาของอำเภอสูงเนิน จากสารบ้านโนนตะโกหมู่ที่ 6ตำบลกุจิกนะครับ
ก็ทางไหนก็มีพวกช้างพวกนะครับรูปสัตว์
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยเนาะนะครับ
นี่ก็เป็นพวกนะครับสัตว์รูปสัตว์ครับพวกช้างพวกกวางแล้วก็เป็นบ้านแมวนะครับบ้านแมว
บ้านแมว
นะครับบ้านแมว
ใครที่ ชอบรักแมว
ครับ นี่ รักคนที่รักสัตว์นะครับ
สวยมากเลยครับ
ก็มีช้างนะครับ รูปสัตว์ต่างๆนะครับ ที่สาน
ครับผม เดี๋ยวนะครับ ครับ นี่ผู้ใหญ่ถ้าเขาจะซื้อมีช่องทางให้เขาติดต่อตรงไหนบ้างครับ
ติดต่อก็ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ 0837301816 นะครับ หรือแอดไลน์เบอร์ได้เลยนะครับ
แอดไลน์เบอร์ได้เลย
ครับ
อยู่กับคุณครูเลยครับ
คุณครูสุภตาค่ะ พอดีว่าทางสำนักงานเขตนะคะเขามีจัดแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะ พอดีว่าทางโรงเรียนก็คือได้เล็งเห็นความสำคัญของชุมชนเราว่ามีจักสานที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็เลยมันมีการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะ ของกลุ่มโรงเรียนเราก็เลยเลือกเอากิจกรรมจักสานนะคะ ก็จะเลยมาขอคำแนะนำนะคะ จากผู้ใหญ่นะคะ ให้คำปรึกษากับนักเรียนของเรา เพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกค่ะ เพิ่งเริ่มต้น
เป็นไงบ้างคุณครู
<laughs> ก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการมีนวัตกรรมการเขาเรียกว่าอะไรนะคะจักตอกใช่ไหมคะ จักตอกด้วยเครื่องจักรก็คือเสียบไม้เข้าไปแล้วก็หมุนแล้วก็ออกมาเป็นตอกได้เลย ไม่ต้องไปนั่งเอามีดทำเหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีนะคะ ช่วยสามารถลดระยะเวลาในการทำงานได้ดีเลยค่ะ
ครับผม งานในอำเภอสูงเนินนะครับ ต้องการมาเรียนรู้นะครับ มาได้เลยไหมครับ
ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ติดต่อก็ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไปนะครับ 0837301816 นะครับประสานมาก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็สำหรับงานที่จะต้องนะครับทำมีจิตอาสาที่จะต้องไปก็หลายนะครับ หลายงานก็ต้องประสานเข้ามาก่อนนะครับถ้านะครับมีเวลาที่จะนะครับทำมีเวลาที่จะสอนนะครับ ก็ต้องโทรเข้ามาก่อน ประสานเข้ามาก่อนนะครับ ที่จะนะครับสอนทำนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับหวงวิชานะครับภูมิปัญญาที่มีอยู่ความรู้ที่มีอยู่นะครับ ก็จะพยายามถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ให้นะครับสืบสานสานต่อนะครับ ต่อยอดของจักสานครับ
ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่เจริญดีสูงเนินมากนะครับ
มันจะนิ่มนิ่มกว่านี้มันจะสานง่ายนะดู
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสูงเนินบ้านฉันนะคะ